โธ่พี่น้องอันนี้แหละหน้าบ้านแม่น้องแก้มบุ๋มนะพี่น้องเอ้ย
นี่แหละจ้า
นี่แหละจ้า
นี่แหละจ้าหน้าบ้านที่ว่าเพื่อนเฮามาติดกับทางเลยพี่น้อง
ติดกับถนนหนทางเลยพี่น้องเอ้ยมีโตม้าหินอยู่ทางหน้า
แม่ แม่
แต่ก่อนน่ะเพิ่นเคยขายเครื่อง
ขายเครื่อง
แต่ว่าเครื่องบ่หลายดอกเพิ่นเคยขายเล็กน้อยอะไรห้องบ้านน้อยๆเนาะ
เดี๋ยวนี้ แม่
เดี๋ยวนี้เพิ่นยาขายเรียบร้อยก็คือปิดตายพี่น้องเอ้ย
ติดตายเลยเพราะว่าเบิดเบิดย้อนยาว่ายาเฮาโซ่
<laughs> ยากวางยาเพิ่นโซ่เพิ่นป่วยแล้วเพิ่นก็ยาขายเลย ตอนนี้เฮากำลังสิไปขายป่าพี่น้องเอ้ยมาให้เบิ่งดูเปิดขึ้นเบิ่งดู ป่าทางบางใหญ่สิใส่รถจักรไปได้บ่เนี่ย
อือ ได้ได้
ป่า อีพ่ออีแม่ป่า กระโพดพ่อพี่น้อง
เฮ้ยไปทางบ้านพูนบ่ได้เฮ้ยนี่นะปะ
ต้มสมแซ่บๆพี่น้องเอ้ย โอ้ย โตละโลปลายผู้ไปจักนี่นะโตบักใหญ่ได้พี่น้องเอ้ยนะนี่นี่
เออได้เลย จะไปซื้อถุงยางใหญ่
อืม ใส่กระทังบักใหญ่
ปะ
พูด
สบายดีพี่น้อง ตอนนี้กำลังสิไปขายปลาพี่น้องหอยโตแล้วครับโตสิถือได้บัดนี้
ไปพี่น้อง ไปนำกันจ้า สิขับรถก่อนพี่น้องเอ้ยบ้านนี้ โอ้ถ่านพ่อน้องแก้มบุ๋มบ่นี่ ไป ไปกันพี่น้อง
พากูแวะทันเด้อ แว่ได้
<laughs>
คือสิลบ
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง อ้าสิพาทางป่าล่มเลยบ้านนี้ตาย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  โอ้ย โหดโพทางบากใหญ่
พี่น้อง
ปลาก็บ่ได้ครึ่งฮอดทางแล้วพี่น้องเอ้ย
หักใส่ถังเพราะว่ามันตัวใหญ่
ประมาณจักโลอะประมาณ
หวยสี่ห้าโลได้เลย
ประมาณสี่ห้าโลประมาณนี้เนาะไปไปนำกันเลยไป ขี่รถมาดีๆพี่น้องเอ้ย
อีหยังละมันเบิด ปลา
บ่ได้เติมบ่
ปลาเบิด
ป้า
ตายไปยังคือบ่เติม
โธ่ เป็นหยัง
ตกไปยัง
ป้าจูงรถจนส่งขาดว่าซั่น อ้าโธ่ ส่งจนขาดเลย มีสายดูดน้ำมันบ่ เอา
ในบ้านผมมีขายบ่
ห้องห้าน่ะเต็มทางเลยนะห้องห้าน่ะ
น้ำมันมันแพงได้
มีสายบ่อยู่เฮือนเออเด้สายก็มีกับกระป๋องได้เลย
มีหักบ่มีกระตุกขันตี
ลอยลอย
เอาใส่เอาใส่เอา
ขี่รถมาเอากระตุกอยู่เฮือนนี่ไป
ไปร้อยกระตุกเปล่าแถวเฮือนเลยร้อย
น้ำมันเบิดพี่น้องเอ้ย
โอ้ยกายปั๊มมาลงลงเนาะ
ยุคโควิด <laughs> ยุคโควิดมันเป็นแบบนี้เลยเหรอ ค่ะสิไปขายปลาก็ยังงงงวยงงวยอยู่พี่น้อง ลอยปิดตารถนะลอย ข้างทั้งนั้นเออ
มาเด้อสายยางเด้อ สายยางนั่น
เอ้ย กำลังว่าจะไปขายปลา จะเห็นแล้วบ่พอปลาน่ะ ตัวบักใหญ่
ยัง ยังคงยังงุ่มอยู่บ่
ถ้าถ้าบ่ได้บกดอกถ้ามันเอาบ่ได้
ตอนนี้ก็ดูดน้ำมันไปเรียบร้อยพี่น้องกำลังสิไปพ่อใหญ่กับหลาน
สบายดีป่าลุง
ไปได้ไปได้บาดนี้ฟู้
ไปได้เลยป่าลุง
เมื่อเฮือนอยู่บ่เก่งเมื่อใดไปได้
ไปหน้าเลยโลด ไปเลยฟู้พ่อใหญ่กับหลาน
มาทางมา
ไปหาเก็บปลาไปหาเก็บปลาเด้อ
ส่งจนขาด
<laughs> ไปหากับไปต่อบาดนี้หาขายปลาพี่น้องเอ้ย
เอาซอยในจักโลน โลห้าสิบ ขายแต่เมื่อวาน
<laughs>
บอกว่านขายแต่บ้านเนาะ มีซอยอยู่ที่โลหนึ่ง อะไรหลายโตอยู่ไหน มันสิว่าดัก
โลหนึ่งหาสิบพันกีบพี่น้องเอ้ย หาสิบพันกีบเงิน
อย่างออกหน้าพวก
เงินบาทเฮา
ปลูกมันบ่ เออปลูกแล้วแล้วมาให้ย่าอีกสวนหนึ่ง
เป็นเงินไทยก็ประมาณร้อยกว่าบาทพี่น้อง ร้อยกว่าบาทหน่อยๆเนาะ
อันตัวน้อยใส่ตัวเดียว
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เงินที่แพงพี่น้องเอ้ย ประมาณร้อยสามสามสิบประมาณนี้
โลหนึ่งโอ้โห
<laughs> น้ำปลาล่างหน้าเลยบ่ร้อย <laughs> อย่าออกไกลๆเด้อ
ใกล้ๆแม่ค้าเด้อลูก
<laughs>
ยังค่ะยังบ่ฮอดเห็นบ่คะ กินกินเหี่ยงเฮ้ย ป้าไปกันเอา
สองคนน่ะก็แม่นบ่ลูกเพิ่นน่ะ
นี่
สองคนน่ะก็แม่นบ่เออ
แม่เว้ามา ประมาณไป
เออ
ไปเลย
<laughs>
ไปเลยได้อ ใช่
สองคน
ค่ะพ่อพ่อ
บ่ได้ปลูกมันบ่ปีนี้
ปลูกมาได้สองสวน
ป้าโธ่
โอ้
มีแต่สวนปักใหญ่แล้วเนาะ
เฮ้ยโลหนึ่งขีดพอนะเฮ้ย
อืม
มันมันไปโพด โอ้โหเบิ่ง ตัวหนึ่งค่ะ เออพอดีนี่
อืม ขอบใจหลายๆเด้อ เพิ่นสิออกงานหน้าเพิ่นเพิ่นมานอนบ้านพี่น้องเอ้ย
มันบ่บ่ซ่อนทง
<laughs> ขอบใจหลายๆปะไปต่อเฮาก็ เฮาก็ได้ขายไปโลหนึ่งพี่น้องเอ้ยเฮงๆบุมกำลังหามกระทังพี่น้องกุ้ย ไปขายปลาแล้ว จักเพิ่นสิซื้อซอยหรือบ่หรือแนวใด มาเบิ่งนำกันพี่น้องว่าสิได้ขายอยู่บ่หรือจังใด
อ้ามีตัวบักใหญ่
เดี๋ยวลายโตเติบเด้อเห็นไหมสำนีสำนีก็ได้
มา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 ซื้อซอยแหน่
โอ้ยมีเงินทอดที่ห้าสิบ
โลหนึ่ง อ๋ออ๋อ
<laughs>
ขายมันเบิดปีเอ้ยพี่พี่ยัง
ปลามาแต่สิได้ โอ้ยอย่าเอาหลายสื่อมันมันไปเยอะ
สำได้ก็ขายนะ
สองขีด เอาอีกแล้ว
แล้วจะคัดเนี่ย
เด้เนี่ย สองโตนี่มันกระเทินเอาเลย
<laughs> ว้ายหมากระไรไปเนี่ย
สามขีด
อืมสิบแปดพันกีบ
ปลานิ่นนะมาปิ้งไปแถมนะ
เอาปลานิ่นให้ปลาคอนน้อยตัวหนึ่งกับเศร้าพันพอดีแหละ
เอาปลาขอใส่ตัวหนึ่งแล้วเด้อเนาะ
เอาเศร้าพันเลยเด้อ
มัน
ไม่บานนี้แม่ค้าสิไล่คูป้าบานนี้เออ <laughs>
นั่นคือแทนปลานิ่นอะไร
แถมแถมให้เพิ่นแหน่
บอบอเขาจะออกปากทาง กูเดียวเป็นหาขีดได้แดง
เออ
อ่ะสัญญาแล้วเนาะ
อืม แม่ค้าน่ะง่ายๆพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินข้าวคำเดียวแถมๆไปนำ
เออ
เกินเกินแถมแถม
แถมไปน้ำ
ๆ <laughs> เออ
เป็นจ้าพอดีนะจ้าเห็นปลาดุกปลาโข
<laughs>
คือมีเด็กว่าจะโต
โฟนโอ้ยตายแหละ
แต่ถ้าอะไรก็สิ
<laughs>
แต่สิลงลุกแล้วเด้อมีตัวสิตื่มแล้วเลยกันแล้ว
น้ำมันรถคอยมึงได้จูงมาเมื่อกี้เนี่ยพอใหญ่ก็ได้ <laughs> ป้าขอบใจละลายเด้อ
ว่าบ่แม่นไทยยามนี่คือกันค่ะ
<laughs> ไปต่อพี่น้อง ไปต่อไปต่อจ้า ทางบากใหญ่
เออ
ทางบริทางเปล่าใส่น้ำไปน้ำอีก
ไปเรื่อยๆแล้ว
<laughs> ไปเรื่อยๆ
ไปเที่ยวบ้านแกต้องถึงนี่
ปะ
ภาคกันค่ะ
เอ้ย
โอ้ภาคอยู่ถามชาติเลิกชาติบ่เห็น
อื
ก็โทรหากัน
ม
หาเบอร์เจ๊ก็บ่เห็น เออจักคนลูกน่ะ
สองคน
เออ ผู้หนึ่งก็จำอีกกินมือ หากระบุจักนี่นี่เห็นกระบุ
แม่น
เอาสำนี่บอล
จักแล้วก็หมด
<laughs>
เอาใหญ่เลยมันจะ
นั่นแหละเพิ่นกำลังว่าว่าโอ๊ยบ่เคยเข้ามาขายมันของแถวบ้านนี้เพิ่นนะ <laughs> หากแนมเข้ามาก็บ่ค่อยเห็นคนอยู่เรือนเนาะ
ต้มให้เด้อเบ้า
ต้มก็โอ้ยต้มปลาก็แซ่บ
โอ้ย แดงคงยางขาดได้เลย
ตรงยางน้อย
ต้นใหญ่บ่มีเอาตรงอย่าง
เอาตัวใหญ่
<laughs>
โอ้
เอาตรงยางเนาะ
เอาซื้อได้ฮะนะนะมัน
ปลาตัวบักใหญ่ก็เอาตรงยางเนาะ
ปลานะ
อืม
เออ
ป๊าดโธ่โตบักใหญ่พู้น
เราเบิ่งซื้อใหม่
ตื่มเลยเจ้หัน
ก็ได้เลยโลสามขีด
อ้าวก็บ่แม่นผู้อื่นอีกเนาะ ตื่มเลยซะแหละ
<laughs>
ลองจังสิ
หนึ่งห้าสิบ
หกสิบห้าพัน
หกสิบมาแล้ว
พอดีโลก
สาม
ว่าบ่บ่แม่นผู้อื่นไปแห้งสิแห้งสิบ่รู้เนาะฟ้ากับปานนี่เนาะ
<laughs>
จักปีเนาะหมอบ่ได้สูบ
สองสามปี
ลดลดอีกพี่น้อง
มีเงินน้อย
เงินน้อยเฮาเฮาบ่มี เบิ่งเบิ่งก่อน
นั่นแหละ
เออ
โอ้ใส่ถุงยางหน่อย
โอ้ยได้อยู่ดอก
<laughs> สิได้ให้แม่ค้ากับบ้านนี้แหละเนาะทุกอย่างน้อยๆเนาะ <laughs>
เอาตัวใหญ่เลยก็
ว่า
โอ้ยโดย
โอ้ย
โอ้ บีบตัวมเลย
ถ้าที่ไหนข้าว
<laughs>
พูดไปเถอะเด้อ เอาไปแจกสี่ใต้ก็ร้องสี่พันนึงแล้วล่ะ
เออถุงยางใหญ่มาเลยเราเห็ด
โลหนึ่งจะตื่นมาอีก
บ่มีเงินโลดแล้ว
อีกสิบพันโหลดให้เด้
เอ๊ะแต่
อืมโอ้ยเพิ่นซื้อซอยพี่น้องเอ้ย เฮาล่ะเฮาเคยไปซื้ออยู่ตลาดปากซองแล้วมีแต่อันอิหยังก็เบ็ดน่ะเกือบกินเบ็ดโอ้ย ปลาเซ่เขาเจ้าน่ะ
อีกสิบพันหก
คุณคิดพัน
มีเงินพันกี่
<laughs> บ่มีเงินทอนเสียจังได๋สละซอยกันไปหั่นแหละ
ได้ในไม่ทงอย่าง
โอ
ท่านว่าบ่มาคือจะบ่ได้ตื่มหลาย
้ย <laughs>
อ่า
ใจ
ดีแล้ว
ขอบมกขอบใจหลายๆเด้อ
เด้อ เหลือสองโตนี่เด้นี่เด้นี่
ถ้าหมักยังไม่ปนนั่น
ขอบใจหลายๆ
เอา หมักเกลี้ยงไปกินว่าว่าอยู่บดคืนจังหน่อยจะกินข้าวกับมักเกลี้ยง
<laughs> อืม
เหลือสองโต
พ่อแล้วนี่ก็ได้
ของผู้เฒ่าเด้
นี่แหละ
เออโอ
เออเราเฒ่าเองว่า
้
ขอบใจเด้อแม่ค้าเด้อ
เบิดที่น้ำมันนี่บ่มี
โดยโดยขอบใจคือกันเด้อขอบใจหลายๆ
เจ้ากับบ่ซื้อซอยให้จากโลจากใหญ่เลย
มาบ่มีเงินคันมี
ยังส แม่นอะไรได้
บ่ได้เคย
ยังสองโตหนึ่งเอาให้เบิดซะไป <laughs>
แต่เบิ่งได้ดูปลาผมใส่เปียกนะแม่เพียวเปียกกับ
อันนี้อยู่บ้านนาแกเด้อพี่น้องเด้อบ้านนาแกเมืองไซภูทองแขวงสะหวันนะเขตพี่น้อง นี
หาล่างอยู่เพื่อน
่
เลี้ยงไซไกลเติบบ่เดียวนี่
บ่ย่างไปก็ได้ไป
ไป
อันนี้อยู่บ้านนาแกพี่น้อง ไปทางไหนเลย เออ
แต่เมื่อเลยแล้วไปแหวะพระคงหัวตามก่อน
ยังสิมาอีกรอบนึง เบิ่งยังสิมาอีกอยู่ ไปทางไหน อันนี้เป็นทางอันผ่านลงปากเซ่หรือว่าสิขึ้นสวรรค์พี่น้อง อันนี้เป็นทางเส้นเลขที่สิบสามเด้อท่านผู้ชม จึกจัก
มาขอมาขอ โอ้หาย ยางใหญ่อุ๊ยใหญ่ยางใหญ่
ซื้อถุงยางใหม่เด้อมันน้อยไป
โอ้ไปซื้อเงินเรานี่ เอาหรอก
อืม เฮ็ดไม้ขายบ่หรือว่าแนวใด โอ้เพิ่นอืม
ปลาพี่อย่าง
ปลาค่อ
เออ
มีแต่โตบักใหญ่เลย หากะมาฮอดนี่ได้ <laughs> สงสัยสิได้มาใหม่อยู่คันมีอีก
เอานี่ถุงนี่ครับ
นั่นโอ้
เออ ต้องทงกันน้อย
ถุงใส่เงินเพิ่นเลย
เออต้อง
ใส่ผูกปลา ทงกันน้อย
<laughs>
ทงใหญ่ก็บ่สู้
มันอยู่ในบ้านน่ะมันเบิดพอดีเลยก็มาเลยนี่นะ
น้ำ
โอ้ยบ่มีดอกว่าวยังกระโพดแล้ววะน่ะ
พูน
นั่นนั่น
เอา
เอาเก็บใส่บ่ได้มันคือนั่น
โตบักใหญ่เลยพุ่น <laughs>
เหลือสองตัวเบอร์เลยเนาะ
เออมาเบิ่งดูว่า
โลคนอื่นคนไกลเด้
เออ
โลนี่จักโลสี่โลห้าโลบ่นี่ทั้งหมด
อนี่ ใกล้ๆนี่นะ
โล
โลสี่ขีด
โลสี่
อืม
พอดีโลสี่ขีดเป๊ะเลย หกสิบเจ็ดสิบพัน
โลเท่าไหร่นะ
<laughs> จะแม่นได้
เดี๋ยวลายลายเนาะ โลสี่ล่าง
จะแม่นได้เฮือนงามนะคักเนาะ
อืม
<laughs>
บ่งามจังได้เมียละหาเงินบุญบัวเช้า
เฮือนเพิ่นก็ได้ เออ
เลือดแล้วลดงามแต่แต่
แม่น
หกสิบแล้วว่า
แดงเอาไปเปลี่ยนแดง สาม
พี่น้องตอนนี้ก็เหลือแต่ถังเป่าพี่น้องเอ้ย
สี่ ห้าโลนี่แหละปลายสปาย
เบิดแล้วจ้าพี่น้องปลาอยู่ประมาณสี่โลปลายห้าโลเนาะเบิดแล้ว
หมดแล้ว
สำหรับคลิปนี้น้องนัดก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆสบายด
บายดีี